อ้าวสวัสดีกันตอนสายๆเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวพารวยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา FC แฟนคลับนะคะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ แม่ครัวสิพามาตาม ฮานอย ฮานอยเซียนพิษณุโลกเมื่อวานนี่หลุดไปเนาะค่ะ หลุดเทิงลาวหลุดเทิงฮานอยของพิษโลกเนาะค่ะพี่น้องอ่ะมื้อนี้มาตามต่อกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ วันนี้สายสักหน่อยเนาะ FC ก็รอคอยอยู่เพิ่งทำงานเสร็จค่ะ
อ๋อไม่สายไม่สายแค่เที่ยงกว่าๆเอง
ยังทันเนาะ <laughs> ฮานอย วันนี้วันที่5เนาะพี่เนาะ ที่5
ครับวันที่5
เดือน9 67เซียนพิษโลก โอเคค่ะคุยฮานอยก่อนเด้อ
เอาลาวไปด้วยไหมหรือว่า
เอาเลยค่ะพี่
เอาไปคลิปเดียวกันเลยใช่ไหม
ค่ะคลิปเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ
วิ่ง7
ฮานอยนะ
ครับฮานอย
วิ่งบนล่างใช่ไหม วิ่งบนหรือว่าวิ่งล่างพี่
ครับบนล่าง
บนล่างค่ะวิ่ง7โอเคค่ะ7
97 78
97 78
76
76
98
98
สองตัวมีสี่หาง
ค่ะโอ้น้อยจังวันนี้ น้อยดีแท้ๆ
เนี่ยก็ทำ แต่ทำคนละแบบกันกับ ที่ให้ไปเมื่อคืนที่ว่าหลุดนะ
ค่ะ
แต่ถ้าทำแบบนี้เมื่อคืนเนี่ยมันได้57อ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เนี่ย ในสูตรเดียวกันแต่เปลี่ยนวิธีการจับคู่เท่านั้นเองอ่ะ
ค่ะพี่
ผมก็นึกว่าโหมองไม่เห็นนะถ้าหวยไม่ออกมองไม่เห็นนะ
<laughs>
โอ้โห โหมันต้องจับอย่างนี้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเลขออกมาแล้วอะ ทีนี้ก็เลยเอาตามอย่าง ก็เลยเอาสูตรนี้ให้ไป
ค่ะ มีสามตัวไหมพี่
3 ตัว 3ตัวเม็ดเดียว
โอเคจัดเลยค่ะ
897
897โอเคค่ะ นะคะสำหรับห้าน้อย
ได้เมื่อคืนในนั้นเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยไอ้ นอยมันออก635ใช่ไหม
ค่ะ
มันออก635ผมพูดผิดไปเมื่อกี้ที่ว่าได้57อ่ะ57มันลาว สับสนเมื่อกี้
มันออกอะไร
157ลาวมันออก157ใช่ไหมล่าง11
อ๋อเมื่อคืนนี้
ติดลาวไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อคืนนี้ปกติมันออก635ข้างล่างออก65ปกตินะ ทีนี้ VIP มันออก937ข้างล่างออก91สำหรับฮานอย
ธรรมดาออกอะไรนะ
ปกติหรือว่าอะไร
ปกติอ่ะ
ปกติออก635ข้างล่างออก65
ใช่ใช่635นี้แหละ
อืม
ใช่ถูกแล้ว ถึงว่า พอเลขออกมาโอ้โหเขาต้องจับอย่างนั้นนี่หว่าเราไปจับอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยเอาจับ ที่มันออก635เลย
ค่ะ
แล้วมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
ครับไปลาวเนาะ
ทีนี้ไปลาวเนาะ
ครับ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้ค่ะสำหรับฮานอยวิ่ง7ตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องบนล่างจับคู่มี97 78 76 98 897อ่ะ
เมื่อคืนมีคนส่ง โอนตังมาให้ผม200เมื่อคืนนะ
อ๋อไม่ใช่
แต่ผมก็ไม่รู้
อ๋อน่าจะเป็นคนที่ขอหมายเลขบัญชีพี่นั่นแหละ เพราะว่ามีคนเดียวที่ขอหมายเลขบัญชีพี่ไปน่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็จะให้พรหน่อย
อ่า
ก็ขอบคุณ
จัด
FC ที่มีน้ำใจ ส่งมาให้ค่า สมุดปากกา
ค่ะ
ค่ากาแฟ
ครับ
ก็ขอให้ย้อนกลับไปหา FC คนที่มีน้ำจิตน้ำใจให้เนี่ยให้ย้อนกลับไป หา FC ร้อยเท่าพันเท่า ตลอดปีและตลอดไปเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสาธุอ่ะสาธุแท่น FC เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้โศกมันก็ให้โศกมันไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามีแนวทางเสียงโศกอยู่ ทั้งวันทุกวันเนาะค่ะ มือบ่มีเล่าวก็มีน้อย
นอยนี่สามนอยไปเลยนะ
โอเค
ล่างอ่ะล่างออกไอ้ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวพูดถึงนอยก่อนเนาะ
อืม
ที่ผมบอกว่าล่างมีอยู่สามหางออกไปแล้วสองแล้ว
อืม
เมื่อคืนออกตอนนั้นออก57เมื่อคืนออก56ยังเหลืออยู่67 67จะต้องออกคืนนี้แล้วมั้ง
อือฮึ
หน่อยอ่ะ
ใช่น่าจะเป็นคืนนี้
เพราะมันสามหางมันออกไปสองแล้วเนี่ย2 วันก็สอง
ค่ะ
ฉะนั้นล่างอัน ซื้อไปทางไอ้ พวกน้อยอ่ะ
ค่ะ
67 76ลาว
ส่วนลาวเสร็จไปแล้วค่ะ มาฮานอยค่ะ เอ้ย มาลาวค่ะ ฮานอยฮานอยเสร็จไปแล้ว โอ้ยวกไปวกมาลืมไป อ้าวฮานอยเสร็จไปแล้วมาเอาลาว
น้อยสุดไปเลย
อ่า
ลาว 6 กับ 2วิ่ง6 กับ 2
วิ่งรูด บนล่าง 6 กับ 2ค่ะ
บนล่าง 26 27
26
67
27 67
26 27 67
ค่ะ
3ตัวเนี่ยจับหมดเลย
ค่ะ
ถ้าจับ ลาวผมก็ทำ ในสูตรเดียวกันนี่แหละจับ เปลี่ยนจับใหม่
ค่ะ
ถ้าจับแบบนี้ถ้าจับแบบ ที่ออกเมื่อคืนน่ะได้3ตัวตรง
อืม
อันนี้ก็ จับ3ตัว
ค่ะ
827
มีแค่3หางเนาะ8 2 7
ครับ มี3หาง962
9 6 2
067
0 6 7ค่ะ
มีลุ้นมีลุ้นมีเฮมีเฮ
สองตัวมี อ้าว26ทำไมมี2ครั้งน่าจะเป็น27ตัวหนึ่งเนาะ โอ้ยแม่ครัวเขียนผิดแล้วนี่
สองตัวจะมีอยู่สามหาง
26 27 67
ใช่
จับคู่3ตัวมี8 2 7 9 6 2และ0 6 7โอเคเนาะ เรียบร้อย
เป็นครับ
ค่ะตัววิ่งคือ6กับ2เด้อค่ะพี่น้องอันนี้27เด้อค่ะพี่น้องเด้อ27 67อ่ะโอเคแคปหน้าจอไว้ค่ะสำหรับลาวพัฒนาขอบคุณมากค่ะพี่
โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนพิษณุโลก วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 2 จับคู่มี 26 27 แล้วก็ 67 ส่วน 3 ตัว 827 962 062 อ่ะ สำหรับลาวพัฒนาด้วยค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ค่ะ งวดที่ผ่านมากะหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับลาวพัฒนา มาเบิงฮานอยกันค่ะบัดนี้ ฮานอยวันนี้ค่ะ วันที่ 5 เดือน 9 67 เซียนพิษโลกวิ่งบนล่าง 7 ตัวเดียว จับคู่มี 97 78 76 98 ส่วน 3 ตัวมี 897 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ